รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งครับในรายการ It's Ok to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร เพื่อสิทธิและโอกาสของบุคคลออทิสติก ก็อยากจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับเด็กที่มุ่งมั่นทางด้านการศึกษา อยากจะกราบเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กออทิสติก tier หนึ่ง tier สอง หรือ tier สาม สามารถพัฒนาศักยภาพได้ การศึกษาจะช่วยพัฒนาทักษะทุกด้านครับ เราจะมาพบกับน้องฟีฟ่านะครับ อยู่ภาคเหนือจังหวัดลำพูนครับ และที่สำคัญที่สุดน้องฟีฟ่าตอนนี้เรียนในระดับอุดมศึกษา เป็นเด็กที่มีจิตอาสา มีสัมมาคารวะโดดเด่นมากครับ ช่วยเหลือสังคมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยเหลือเพื่อนๆและน้องๆ เป็นถึงรองประธานชมรมจังหวัดลำพูนครับ พบกับน้องฟีฟ่ากันครับ เชิญเลยครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
เราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณ์วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวเด็กผู้นี้นะครับ น้องฟีฟ่าใช่ไหมน้องฟีฟ่านะครับ
ใช่ฮะ ถูกแล้วครับ
ฟีฟ่าเองเนี่ยมีความสามารถที่สุดยอดเลยฟีฟ่าตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนยังไง
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์ลำพูน
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่คณะมนุษยศาสตร์วิชาภาษาอังกฤษนะฮะปีสาม
ครับผม ก่อนอื่นต้องถามคุณแม่ ลูกเราเองเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างไรเกิดขึ้น
สองขวบเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าลูกเราเป็นอะไรเป็นออทิสติกหรือเปล่า พูดก็ไม่เป็นภาษาจะกุ๊กกุ๊กกุ๊กเราไป search อินเทอร์เน็ต search ดูเข้ามาเด็กพิเศษคืออะไรเอาเด็กพิเศษมีหลายแบบนี่นะแล้วเราก็เอ๊ะออทิสติกเลยเหรอ
อืม
แล้วเขาจะอยู่ยังไงในสังคม คุณครูเขาจะส่งเสริมในเรื่องการอ่าน น้องฟีฟ่าก็จะเข้าไปคลุกอยู่ในห้องห้องสมุดเยอะกว่าคนอื่น แล้วก็เขาจะกลายเป็นชอบหนังสือ ทีนี้เริ่มเป็นเด็กที่มีสมาธิละ
อืม
อยู่ที่ไหนถ้าอยากให้อยู่นิ่ง
อืม
แล้วไม่วิ่งทั้งวัน ต้องมีหนังสือ พอไปร้านหนังสือเขาจะไปสะดุดตาที่ที่เครื่องบินเขาจะมายืมดูแล้วบอกขอซื้อ
ครับ
หลังจากนั้นก็ซื้อมาเรื่อยๆ ส่วนใหญ่คุณพ่อถ้าเป็นกิจกรรมอย่างอื่นนี่คุณพ่อจะเสริม
อ่ะคุณพ่อเป็นไงบ้างเสริมกิจกรรมแล้ว
เวลาอุ้มน้องตอนขวบสองขวบเราก็สังเกตละ พออุ้มอยู่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินก็จะเงยหน้าขึ้นดูเราก็ว่าเอ๊ะน้องมีอะไรกับเครื่องบินหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราก็เลยส่งเสริมทางด้านนี้
ฟีฟ่าเนี่ย เป็นผู้ที่มีอัจฉริยะในเรื่องของความจำอัจฉริยะในเรื่องของสิ่งที่เขาใฝ่ฝันในสิ่งที่เขาชอบมาก นั่นคือเครื่องบินเห็นรูปปุ๊บบอกได้ทุกรุ่น
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองกันดูไหมว่าฟีฟ่าเองเนี่ยความสามารถของเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะท่านผู้ชมดู อันนี้นะครับดูนะครับอ่ะฟีฟ่าอันนี้คือ
เครื่อง J เจ สามสิบเอ็ด นะฮะ แต่ถ้าเป็น เอฟ ซี Fighter China ก็คือเป็นรุ่นส่งออกของเขาแหละฮะ
แบบนี้บ้างอ่ะ
Airbus เอ สามสองศูนย์
อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูเครื่องนี้ดูนะครับอ่ะฟีฟ่าจ๋าเครื่องนี้คือ
มิกสิบเจ็ด ฮะ
โอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมผมเลยฝากไว้ที่กองทัพอากาศแล้วกันนะครับว่าท่านเองเนี่ยน่าจะพิจารณานะครับเด็กเหล่านี้นะครับฟีฟ่าเนี่ยส่งภาพประกวดด้วยนะครับเขาชอบถ่ายคือความรักของเขาในเรื่องของเครื่องบินถ่ายเครื่องบินต่างๆเนี่ยส่งประกวดที่กองทัพเยอะแล้ว
ใช่ฮะ ที่ทหารอากาศนะฮะ
นะที่ฐานอากาศกองทัพอากาศสุดท้ายฟีฟ่าฟีฟ่าอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้าง
ขอฝากถึงท่านผู้ปกครองทุกท่าน ถ้าท่านมีโอกาสอย่าลืมนำลูกของท่านเข้าสู่สังคม ผมเชื่อว่าไม่ว่าบุตรหลานของท่านจะจบที่โรงเรียนเอกชน จะจบที่โรงเรียนใด บุตรหลานของท่านก็คือผู้ที่พัฒนาสังคมร่วมกัน เขาก็จะมีที่ยืน เขาก็จะเป็นที่รักของเพื่อนฝูง เขาก็จะเป็นที่ ชื่นชมของคนในสังคมเมื่อท่านนำเขาไปสู่โลกกว้าง
และนี่คือความอัจฉริยภาพที่เกิดขึ้น It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกท่านขอบคุณครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณครับ
ในเรื่องของน้องฟีฟ่านะคะ จริงๆแล้วก็ได้สอนน้องเนี่ยในช่วงประมาณชั้นปีที่สองเทอมสองนะคะ เวลาน้องไม่เข้าใจน้องก็จะรีบถามนะคะ หรือบางทีเนี่ยแจกชีตไปแล้วน้องก็จะรีบใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ ค้นหาข้อมูลเพื่อที่จะเอามาพูดคุยปลายเพิ่มเติมกับเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ในห้อง บอกให้ทำ A B C D อ่ะน้องทำหมดนะคะ แล้วก็ส่งตรงตามเวลาสม่ำเสมอ มีความมั่นใจเวลาออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน และมักจะอาสาค่ะ เป็นคนแรกๆที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าออกมานำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างกับเพื่อนๆในชั้นเรียน เวลามีกิจกรรมภายนอก หรือว่ามีวิทยากรภายนอกมาที่วิทยาลัยของเราเนี่ยน้องก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ก็รู้สึกประทับใจนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีจิตอาสานะคะในการช่วยเหลือต่างๆ อย่างเช่นอาจจะเก็บขยะช่วยถือของหรือว่าอาสาช่วยเหลือผู้อื่น ในส่วนตัวก็คิดว่านะคะการเรียนร่วมกับเด็กพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะ เราควรจะให้โอกาสกับเด็กพิเศษ เพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขามีความสามารถพิเศษ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถดึงออกมาได้หรือเปล่า ก็ถ้าเกิดทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองสถานศึกษาแล้วก็ตัวเพื่อนๆทั้งหมดเข้าใจนะคะ ดังนั้นการเรียนร่วมกับเด็กพิเศษ หรือว่าให้โอกาสเด็กพิเศษได้มีการศึกษาขั้นสูงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากค่ะ
ต้องถามอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าในเรื่องราวของน้องฟีฟ่านะครับ
ค่ะ
ทางด้านของพี่ดาวนีเองเนี่ย
ค่ะ
ในฐานะเป็นประธานชมรมนะประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดลำพูนนะครับเครือข่ายของเรานะครับในเรื่องของน้องๆเด็กพิเศษที่อยู่ในเครือข่ายเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฟีฟ่าเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งคนเลยในนั้นที่
ใช่ค่ะ Number one เลยค่ะ ใช่ค่ะ
ความอัจฉริยะของเขาในอนาคตเนี่ยเราหวังว่ายังไงที่เราจะพัฒนาเด็กเหล่านี้ให้เกิดขึ้นมา
เอ่อ ให้ชมรมเราอะได้รับมาตรฐานองค์กรค่ะเพื่อขึ้นเป็นศูนย์บริการค่ะเพื่อที่เราจะได้มีสถานที่มีพื้นที่เพื่อที่จะดูแลสมาชิกเราได้
ครับ อืมอืม
ได้สะดวกขึ้น แล้วก็เป็นสถานที่ที่ติดต่อกันได้ง่ายขึ้น
ครับ ผมว่าถือเป็นอะไรที่โชคดีของจังหวัดลำพูนนะประธานชมรมเองนะครับที่จะมีการแนวโน้มเนี่ยที่จะการพัฒนานะครับให้เกิดเป็นศูนย์บริการขึ้นมานะครับสิ่งเหล่านี้เองท่านผู้ชมอันนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างให้กับทางด้านของจังหวัดอื่นๆได้ดูแล้วก็ทางด้านของครอบครัวออทิสติก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกๆครอบครัวเนี่ยมาดูในเรื่องของการพัฒนาของเด็กที่จังหวัดลำพูนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
เราคงจะเห็นแล้วนะครับว่าเด็กออทิสติกเนี่ยถ้าให้สิทธิให้โอกาสเขาให้พื้นที่เขาเขาสามารถเรียนต่อได้ในระดับอุดมศึกษาได้อย่างดี และที่สำคัญที่สุดนะครับ ความที่เป็นคนตรงไปตรงมาเป็นบุคลิกลักษณะพิเศษของเด็กออทิสติกเนี่ยจะช่วยทำให้เขาเนี่ยนะครับพัฒนาในทุกๆด้าน เมื่อเรียนระดับอุดมศึกษาแล้วเนี่ยจะทำให้เขาสามารถต่อยอดความสามารถพิเศษของเขาได้อย่างดีเราจะเห็นน้องฟีฟ่านะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้โอกาสอย่างดีช่วยเหลือ และขณะเดียวกันชมรมก็ประสานในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะการดำรงชีวิต ทักษะทางสังคมนะครับการปูพื้นฐานและที่สำคัญที่สุดนะครับสถานศึกษาสถานประกอบการต่างๆที่ช่วยเหลือกัน นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างครับที่อยากจะกราบเรียนว่าการศึกษาช่วยพัฒนาได้ และที่สำคัญที่สุดการศึกษาจะต่อยอดไปสู่อาชีพ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของน้องฟีฟ่า ก็อยากให้ทุกจังหวัดได้ให้โอกาสให้สิทธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานศึกษา การจัดระบบ Inclusive Education หรือเรียนรวมเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยก้าวไปสู่ความยั่งยืนของชีวิตได้ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ แล้วก็จะมีเรื่องมานำเสนอ เป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราพบกันติดตามอาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ
สักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจ เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า